สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมเพิ่งล้างรถเสร็จนะฮะ ก็จากที่เมื่อเช้านัดกันว่าจะไปถ่ายรายการอามิโคนะครับ ที่น้องออฟได้รับรถนะฮะ แล้วทีนี้นะครับ คุณปายก็ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไร ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปดูอยู่บ้านของคุณปายนะครับ ผมเป็นห่วงเพราะว่าคุณปายเขาน่าจะอยู่คนเดียว แล้วก็เป็นห่วงเรื่องบางครั้งกลัวที่จะลื่นห้องน้ำ หรือว่ากลัวที่จะแบบอุบัติเหตุอะไรต่างๆ นานาอย่างเงี้ย ก็เป็นห่วง ก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนๆ เมื่อกี้ ติดต่อปายไม่ได้เลย แล้วก็เฟซก็ออนเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้ว คือปาย จริงๆ ปายเขาไม่ใช่คนแบบนี้ครับ เขาไม่ใช่คนที่แบบว่าจะหายเลย ถ้าเกิดสมมติตื่นไม่ทันหรือตื่นช้าเงี้ย เขาก็จะตื่นแล้วก็จะรีบไป จะรีบตามไป เดี๋ยวนี้ผมกำลังจะถึงบ้านครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะ เป็นห่วงมากเลย ตอนนี้ผมถึงบ้านเขาแล้วนะฮะ ถึงบ้านเขาแล้ว ก็จะกดกริ่งเรียก โทรเรียกตั้งแต่เช้าไม่เปิด เป็นห่วงไง อยู่คนเดียวบางครั้ง ไม่มีคนออกมาด้วย ผมก็ไม่กล้าเข้าบ้านเขานะทีนี้ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตใหม่นะ